ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีติดชิวหน้าบังลมของ รถ Honda Wave หรือว่ารถแม่บ้านนะครับรถรุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับ ที่สามารถติดได้นะครับ ผมก็ได้ชิวตัวนี้นะครับมาจาก Lazada นะครับหรือว่า Shoppy ก็มีนะครับผมเห็นอยู่นะครับราคารวมส่งแล้วอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับนะก็จะเอามาติดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มาสาธิตวิธีการติดอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับผม ครับมาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมี ชุดยึดนะครับชุดยึดแผ่นชิวนะครับก็จะมีอุปกรณ์ตามในภาพนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้านขวานะครับส่วนนี้ของด้านขวานะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่2ขนาดนะครับจำนวน4ตัวนะครับก็จะมีไซส์เล็กนะครับ มีไซส์เล็กแล้วก็มีไซส์ใหญ่นะครับอย่างละ4ตัวนะครับประแจที่ใช้นะครับก็จะมีประแจเบอร์10นะครับ แล้วก็มีเบอร์12นะครับแล้วก็มีเบอร์14นะครับที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นชิลนะครับเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดกันเลยดีกว่านะครับเรามีการเปลี่ยนแผนนิดนึงครับตอนแรกก็ว่าจะติดใส่ Honda Wave 110i ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามีคนอยากได้ตัดหน้านะครับ ก็ จะติดให้กับ Grand Filano Yamaha Grand Filano คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดกันเลยดีกว่านะครับไปมาชม ครับวิธีการประกอบนะครับ เราก็จะได้ตัว ชิ้นนี้มานะครับ เราได้ชิ้นนี้มานะครับ แล้วก็มียางนะครับเราใส่รองใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ สอดขึ้นมาในรูนะครับง่ายๆนะครับดูนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็ วางไว้ก่อน ยังไปตัดเอา แล้วก็ จะมีเหล็กตัว L อย่างนี้นะครับเราจะใช้ด้านยาวตัวนี้ยึดกับด้านชิวนะครับ ก็จะมี พลาสติกตัวนี้นะครับเสียบเข้ามาในรูนะครับ2ชิ้นนะครับ โอ้นี่มีเหี้ยวะ ฮะ นี่วะ ลักษณะนี้ครับเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปก่อนนะครับเรายังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ใช้วิธีใส่ประกอบให้เป็นชิ้นเป็นส่วนก่อนนะครับ ให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับโดยที่ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ยางนะครับ ยางรองนะครับ แล้วก็ใช้น็อตนะฮะน็อตขนาดเล็กนะครับนะ น็อตขนาดเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กนะครับเบอร์10นะครับ หมุนเข้ามานะครับ ยึดประคองไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขันแน่นเพราะว่าเราต้องมีการหมุน ปรับตำแหน่งปรับองศานะครับ หนึ่งข้างก่อนนะครับ นี่คือด้านที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว ชิ้นที่สองตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้ลอกแผ่นพลาสติกออกนะครับ ก็เลยยังดูแบบขุ่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลอกทีเดียวนะครับ จะได้ดูใหม่แล้วก็ใสนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่เราก็ใส่ด้านขวานะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการใส่เหมือนกันนะครับ เลยวิธีการ นะครับยางลอกนะครับ แล้วก็ใส่ ตัว หางไปนะครับ แล้วก็ยางนะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็น็อตตัวเล็กนะครับ เบอร์10นะครับ หมุนเข้าไปให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เครื่องมือเราก็ใช้นะครับ ขันแค่หลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราประกอบในส่วนของชิวเสร็จ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของรถกันไป ทีนี้มาดูในส่วนของการประกอบขายึดเข้าไปกับรถนะครับมาดูที่นี่นะครับ ว่า เราก็ จะถอดกระจก ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะใส่ตัว ขายึดนะครับ ระหว่างน็อตตัวล่างกับน็อตตัวบนนะครับ ก่อนอื่นเราถอดกระจกออกก่อนนะครับ ถอดก่อนก็ได้ ปล่อยพอก่อน ข้างนี้นะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ นะออกมาประมาณนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่งก็ถอด ทำเหมือนกันนะครับ ใช้ประแจดีกว่านะครับ ก็หมุนกระจกออกมานะครับ กระจกออกมาก็ออกมาแยกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็พอเรายึดคร่าวๆเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเอาชิวมาใส่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องเอาน็อตตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับ มาดู เอาน็อตตัวใหญ่ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาสวมใส่นะครับ ให้ได้เนาะว่าให้ดูวะ อันไหนเนี่ย โกงเลย บอกต้องคลายหลวมก่อนนะครับ เราต้องปรับมุม อันนี้ก็หลวมเหมือนกัน คลายหลวมนะครับ เราต้องปรับมุม นะแล้วก็ เอาน็อตล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับอีกทีนึงนะครับ หลังจากเราขันแน่นเรียบร้อยนะครับ เราก็เซตให้ได้ทรงก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดชิวหน้านะฮะไม่ยากนะครับ ลองไปดูนะครับ Lazada ส่วนวิธีการติดก็ถ้าไม่แน่ใจตรงไหนก็รีดูหรือว่าคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Sumo Rider ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครับผม ไปดู feeling ก่อนนะครับ ร่างกายไม่ต้องการปะทะลม งั้น อย่าลืมลอกพลาสติกออกนะครับ ไม่งั้นมัวนะครับ ตามัวแน่นอนครับ ไป